อะไร ต้องคอยระวัง มา ลงมาก่อนครับ อ่า เดี๋ยวรอให้ ให้ลมมันหยุดก่อนนะ ฉากฉากคือสุดท้ายเลยนะฮะ ฉากข้างบนอันที่เป็นบนนี่ก็สุดท้ายแล้วพี่คิ้ว ไม่งั้นลมตีแน่เลย
ต้องเอาให้เอาขึ้นยาก
ฮะ นี่ฮะ ทีมติดฉากมาดแมนแข็งขัน โอ้โหชายแท้ทุกคน ทีมติดฉากเราชายแท้ทุกคน
จับมือไป ทำคุณ
อย่าบีบลงมานะฮะอย่าบีบลง
กลางเดี๋ยว
เร็ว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 ตรงเลยเนี่ยโอ้แต่คนครับไปแล้วมันจะเปิด จะเริ่มไป ก็ไปก่อน ลมแรงมากเลยอ่ะพี่คิว พี่เรามาก่อน อ่า ลมแรงมากครับ เม็ดใหญ่เลยฮะเราต้องเข้าไปในนู้นแล้วครับ ไป ไม่ได้เลยนะฮะ นี่คืออันนี้เร่งเร่งเอาไปก่อนนะฮะ ระวังนะครับระวังโอ้ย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  มา ดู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 จะเสื้อเฮียดิ พี่จกขอให้หน่อยครับ ขอบคุณครับ ไหว้ไป พัดกระจายหมดเลยนะ แต่น่าจะพัดออกเลย ใช่ไหม
ป๊อบตัวนี้เป็นอย่างมันต้องเตะวะ เอามาก่อนแล้วก็ตัวนี้ดี ทำมันมาก่อนกันสิง่าย มันมาจอด
มันมันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วแหม
อันนี้คือมัน
เฮียเราลงไปเถอะ เต้า โอ้
ยับออกยับออก
เราออกจากตรงนี้ก่อนไง
ฮะ
ไม่พังไม่พัง
ไม่ได้พัง
ค่อยแกะออก
ไอ้นะ
เดี๋ยวค่อยแกะออกไม่พัง
มันไม่พังมันแค่หล่นลงมา
ได้
พี่ย้องออกไปพี่ย้องจาก
อย่าบอกตู้เขาอย่าเฝ้าต่อ
อ๋อไปด้วยตัวไฟไปไหม
เดี๋ยวตัวตู้
ตามแล้วพี่
ตามแล้ว
ตามแล้ว
ตามแล้วก็ลุดไปเก้าเพราะว่าขอต่อเนี่ยมันบ่ได้
บ่อันดามดามตัวย่าเดี๋ยวมันบ่ให้ดาม
อืมไม่เดี๋ยวรอเข้าสู่รายการ
ไม่ได้ลมแรง
ฮ่าฮ่า
ขึ้นไม่ได้แน่นอน
หลังเวทีนะก็ออกเลย
นี่ฮะทุกคนครับ
หลังน่ะอย่าบอกเด้อ
ไปแล้วฮะทุกคน
อย่าบอก
ออกมาก่อนครับทุกคน
หลังเวทีอย่าบอกก่อน
จริงครับทุกคน สาหัสปะเมื่อกี้ถ่ายไว้ใช่ไหม
ถ่ายครับเห็นครับ
เออ ชีวิต พอสุกลงมาก่อน อ่ะเป็นอันต้องได้เป็นอันต้องเลทนะฮะวันนี้ไงก็เลทเพราะมันหล่นลงมาแล้ว
เอาสายไปเลยว่า
คือมันยังไม่เสร็จไงก็เลยยังไม่ได้โยง เนื่องจากว่ามันยังไม่เสร็จเลยยังโยงไม่ได้ พ่อแกกำลังจะโยงอยู่ฮะแต่มันฝนมาก่อนนะ ทุกคน เป็นไงฮะ เออ ฮะ <laughs> เคยเจอไหม
ก็นี่แหละ
ครั้งแรก
หลายครั้งแล้วครับ
ออนไลน์ครับ
ก็
ประมาณก็มีมีบ้างหลายครั้งอยู่
แต่ครั้งนี้ก็เต็มเต็มตาเลย
ปกติไม่เคยเห็นกันเต็มตาเนาะ อะไรไม่ได้เห็นก็ได้เห็นนะฮะ
คนแรกกัน
ไม่ยึดมันต้องยึดจากข้างล่างไป
ใช่
อันนี้มันจะช่วงนี้มันก็ล้มเหมือนกัน
เดี๋ยวพ่อจัดการ
เนี่ยเกือบแลนลงมาว่าท่าน
ใครอยู่ใกล้ๆ
มาก่อนมาก่อนมาก่อนเอออย่าบอกก่อน
ออกก่อนนะครับออกก่อนนะครับ
ข้างหลังน่ะ
ดีนะไม่มีฉากเนี่ยถ้ามีฉากไปเร็วมากเลยเนี่ย
น่ะ
ไปให้ไกลจากรัศมีของเหล็กก่อนนะครับ เออ ไปโอ้พอเวทีล้มคนดูเป็นคนดูขึ้นกันขึ้นกัน งั้นเราไปตรงนู้นกันดีกว่า ต้องรู้ปัญหาให้หมดครับ เพื่อเอาไปแก้ให้หมดนะ
ระวังครับ ตอนนี้ก็
อะไรเราไม่ได้แล้ว ก็ว่าไป แย่นะ ไม่มันเอียงไปข้าง
เราลงมาตรงนี้เหรอ